มาดูอีกเรื่องนึงตอนนี้อากาศร้อนมากค่ะคุณหมอคะ แล้วทางกรมการแพทย์โดยสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีนะคะก็ออกมาเตือน
ครับ
โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนี่แหละค่ะเพราะว่าพออากาศร้อนๆแบบนี้นอกจากแสงแดดที่แรงแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีเชื้อโรคที่แพร่ระบาดด้วยแล้วก็ทำให้ลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยนะคะเจ็บป่วยมากในฤดูมากกว่าฤดูอื่นๆเลยโดยเฉพาะในฤดูร้อนนี้เนี่ยนะคะก็แนะนำให้ผู้ปกครองได้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดด้วยในช่วงนี้โดยท่านนายแพทย์สการบุญนาคนะคะรองอธิบดีกรมการแพทย์ค่ะก็เปิดเผยว่าในช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยนะคะ เป็นช่วงที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นอากาศร้อนอย่างต่อเนื่องอีกทั้งเป็นช่วงที่น้องๆหนูๆเนี่ยนะคะปิดเทอมเด็กๆก็จะออกมาเล่นอย่างเช่นปั่นจักรยานเล่นกลางแจ้งว่ายน้ำนะคะหรือว่าไปทำกิจกรรมกับครอบครัวส่วนใหญ่ก็จะเดินทางกันไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆซึ่งก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะคะที่จะต้องเจอกับแสงแดดแล้วก็อากาศที่ร้อนจัดค่ะการรับประทานอาหารที่ไม่สะอาดซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะก็ส่งผลให้เกิดโรคต่างๆมากมายในเด็กๆค่ะซึ่ง เด็กเนี่ยเขาก็มีภูมิคุ้มกันที่ไม่มากเท่าผู้ใหญ่นะคะก็ทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายขึ้นผู้ปกครองก็ควรที่จะดูแลใส่ใจสุขภาพของบุตรหลานแล้วก็หมั่นสังเกตอาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นด้วยและหากพบความผิดปกติก็ควรที่จะพาไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาอย่างถูกต้องนะคะและนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของโรคไข้แดดนะคะซึ่งมีสาเหตุจากเชื้อไข้หวัดใหญ่ในช่วงฤดูร้อนใช่ไหมคะ
ครับ
โรคไข้แดดเนี่ยเป็นยังไงอะคะคุณหมอคะ
ใช่ คือ คนที่อยู่ในที่ร้อนมากๆเนี่ย
ค่ะ
ร่างกายก็จะขับเหงื่อออกมา เพื่อให้เกิดการระบายความร้อนในร่างกายปกติร่างกายเรานี่37องศา เกินไม่ได้นะเกิน ไปถึง40องศาเนี่ย เซลล์ในสมองเซลล์ในร่างกายเรามันจะสุกอ่ะมันจะตาย
ค่ะ
ทีนี้ ตัวที่จะหล่อทำให้อุณหภูมิเราลงมาเพราะว่าทุกวินาทีมีการเผาผลาญใช้ น้ำตาล กับออกซิเจนกลายเป็นพลังงานกับน้ำนะ กับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยตรงนี้เกิดความร้อนขึ้นมากมายร่างกายจึงจำเป็นจะต้องเอาน้ำเข้าไปหล่อเย็นนะเหมือนเครื่องยนต์อ่ะต้องมีหม้อน้ำใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ในร่างกายคนเราเนี่ย ถ้าน้ำไม่เพียงพอไปหล่อเย็นไม่ทันเนี่ย แล้วก็ไปทำให้การควบคุมอุณหภูมิร่างกาย ควบคุมให้เป็น37องศาไม่ได้เนี่ยแย่เลย มันก็จะทะลุไป40-50องศาเลยแบบเครื่องยนต์ไม่มี หม้อน้ำแห้งหรือหม้อน้ำแตกเนี่ยมันก็พัง ร่างกายเราก็พังเพราะฉะนั้น ไอ้ลมแดดเนี่ยก็เกิดขึ้นอย่างนี้แหละ ทีนี้วิธีการที่เราจะมองว่าตัวเองเป็นโรคลมแดดหรือไม่ก็มาดูที่ว่า ถ้าเรารู้สึกว่ามันร้อนมากแต่เหงื่อไม่ออกเนี่ยโอ้สัญญาณอันตรายเลยนะ
ค่ะ
ถ้ามันร้อนมากเหงื่อมันก็ต้องออกอ่ะ อันนี้เป็นธรรมชาตินะเหงื่อออกเพื่อให้เหงื่อมันระเหยแล้วดึงเอาความร้อนในร่างกาย
อืม
ให้ออกไปเป็นไอไป ทีนี้ถ้า เริ่ม รู้สึกร้อนระอุ สุมไฟอยู่กลางร่างเลยร่างกายตัวเองแหละ แล้วก็หิวน้ำมาก แล้วก็เริ่มสมองมึนงงเบลออาเจียน สลบ อันนี้ไม่ดีแล้วนะฮะอันตรายมากเลยแล้วถึงตายได้ทันทีเลยนะเพราะว่าเหมือนกับ
ค่ะ
เซลล์ร่างกายมันสุกอ่ะมันตายเพราะความสุกเกิน50องศาเลยถึง100องศาบางที
อืม
ฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าเราทำงานกลางแจ้งนะข้อที่หนึ่งเลยเราจะต้องดื่มน้ำเยอะๆ พกขวดน้ำติดตัวไปซะจิบไปเรื่อยๆไม่ต้องเย็นนะไม่เย็นเย็นไม่มีประโยชน์แล้วอาจจะเป็นโทษด้วยถ้าเกิด อย่าดื่มเร็วไปอาจจะ ทำให้แบบ ระบบทางเดินอาหารหายใจมันเกิด การหดตัวอย่างกระทันหันทำให้จุกแน่นหายใจไม่ออกได้นะ ก็อันนี้ก็เป็น สิ่งที่จะต้องเตือนสติทุกคนนะว่า ไม่ควรจะออกไปกลางแจ้งเป็นเวลา ยาวนานเกิน10 นาทีถ้าออกไปก็ต้องแต่งตัวเสื้อผ้าโปร่งๆแล้วต้องใส่หมวกถ้าคุณผู้หญิงก็ทาครีมกันแดดด้วยนะ เพื่อให้มิดชิดไม่ให้มีความร้อนมันถูกเรามากเหมือนกับเราเอาตัวเองไปปิ้งอยู่กลาง ไปปิ้งตัวเองปิ้งอยู่กลางแดดอะเหมือนกลางแดดนี่เป็นเตาละอุเลยนะแล้วเราก็ไปผ่านมาเนี่ยมันสุกนะอันนี้ก็อยากฝากไว้ทีนี้เมื่อกี้นี้คุยถึงเรื่องเด็กนะเด็กเล็ก
ค่ะ อืม ใช่เป็น
เรื่อ
โรคไข้แดดของเด็กอะค่ะ
งของ คือไข้แดดก็เด็กก็เป็นอาการนี่เหมือนกันเองฮะเหมือนกันอย่างเดียวกันเลยนะ
อืม ค่ะ
ก็คือเรื่องที่ เราจะต้องอย่าให้ลูกเราไปเล่นกลางแจ้งจนแบบมันไม่ไหวจริงๆนะแล้วก็จะต้องให้ลูกหลานเราเนี่ยดื่มน้ำออกกำลังกายแต่ในร่มไม่ไปวิ่งเล่นกลางแจ้งจน ทำให้เราปรับตัวไม่ได้นะฮะ แล้วก็ จะต้องให้ลูกหลานเราเนี่ยเข้าร่มถ้ามีอาการนะ ก็หลีกเลี่ยงไม่ไป มันก็จะทำให้เกิดโรคหวัดด้วยตอนนี้นะนอกจากลมแดดแล้วนะ
อืม ค่ะ
ก็ไข้หวัดใหญ่ก็จะตามมาเพราะว่าพอภูมิต้านทาน แย่ลงแล้วนะแล้วเป็นเด็กไปเล่นก็ไม่สามารถ ที่จะป้องกันตัวเองได้ดีไม่มีการใส่หน้ากากไม่ได้นะต้องมัน ให้ลูกหลานเราเนี่ยรู้จัก กินร้อนช้อนกลางอยู่ห่างล้างมือนะเพื่อป้องกันโรคเยอะแยะไปหมดเลยในหน้าร้อนรวมทั้ง
ค่ะ
โรคที่เขาเรียกว่าท้องเสียจากอาหารเป็นพิษเป็นต้นนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นข้อที่กรมการแพทย์ได้ให้ ความเห็นไว้แล้วให้ประชาชนเตรียมตัวที่จะต้องระวังตัวให้ดีในช่วงหน้าร้อนในช่วงเด็กๆนะฮะช่วงนี้ก็ปิดเทอมอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการช่วยดูแลสุขภาพของน้องๆหนูๆกันด้วยนะคะในช่วงนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าอากาศเนี่ยร้อนจริงๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนโดยอย่างคุณผู้ชมจาก ที่ไหนเนี่ย อำนาจเจริญนะคะ คุณสุมาลีอุดมลาภบอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะคุณกิฟต์รับชมอยู่จากอำนาจเจริญนะคะวันนี้อากาศดีลมพัดแต่ว่าอากาศก็ไม่ร้อนมากอันนี้โชคดีมากๆเลยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็คืออากาศร้อนจัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพกันด้วยอย่างที่บอก